ครับ คลิปชุดนี้ก็ รับเช่านะครับ สำหรับเหรียญไอ้ไข่ เพราะว่า ความนิยมความศรัทธานั้นยังมีอยู่ สำหรับเหรียญรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะครับผมยังไม่ได้ทำความสะอาดก็คือไว้แบบเดิมๆนำมาออกจากกรอบยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะครับเป็นเหรียญไอ้ไข่น้ำหนักเบานะครับ ตามผิวเหรียญนั้นท่านก็จะเห็นว่า เหรียญไอ้ไข่เนี่ย สักครู่นะครับ เหรียญไอ้ไข่เนี่ยนะครับ รุ่นแรกนะ2526ผิวจะเป็นผิวมันปู ผิวมันปู แล้วก็ มีการตอกโค้ดวัดเจดีย์ตรงนี้ ที่ปั๊มโค้ดวัดเจดีย์ตรงนี้นะครับ เป็นเหรียญเหมือนเม็ดแตงนะฮะ ครับ สภาพอย่างนี้ก็หลายแสนนะฮะนี่ครับ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์เหรียญนี่เป็นกระเลยนะ เห็นไหมฮะเป็นกระทั่วเลยปี2526นะครับใครมีรับเช่า หลายแสนนะครับสภาพอย่างนี้นะฮะ พัน สภาพแบบนี้เลยเดิมๆเลยครับ เหรียญไอ้ไข่ นี่เก็บไว้นะครับแล้วก็ใคร มีนะครับประกาศรับเช่าแล้วเช่าพระ ย่อยเครื่องรางของขลัง ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับวันนี้เรามาดูเหรียญ หลวงพ่อคูณซึ่งเคยได้ ให้ได้ชมแล้วระหว่างเหรียญเก๊กับเหรียญแท้หลวงพ่อคูณเราดูเปรียบเทียบเอากันนะครับ การดูเหรียญให้จดจำเหรียญหรือรูปหล่อหรือ อย่างไรก็แล้วแต่เราต้องมีจุดจดจำ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อคูณ เหรียญนี้ปี17นะครับตามเหรียญก็จะมีเส้นสายฝนอย่างนี้ นะครับ ข้างบนก็จะเขียนว่าหลวงพ่อคูณปริสุทโธ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับเพราะว่า เป็นที่ระลึกนะครับในการสร้าง กุฏิ ที่วัดสระแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยฮะรุ่นพิเศษ เมื่อวันที่ 4 หรือ 5 นะฮะตุลาคมปี 2517เป็นว่าเหรียญนี้เหรียญแท้เรามาดูด้านข้างตัวตัด นะครับตัวตัดแบบนี้ ครับ นะฮะ ด้านข้าง ตัวตัดนี่ถ้าตัดหลายตัวนี่มันก็ไม่เป็นสภาพเดิมนะครับเพราะว่าต้องตะไบ เรื่อยๆนี่ก็คือเหรียญแท้ส่วนเหรียญเก๊นี่ก็เดี๋ยวจะให้ดู ดูเปรียบเทียบเอานะครับเราดู คนนึกอะไรเนี่ยจุดโฟกัสจุดแรกก็คือผมให้จดจำไปที่ ใบหน้า เหรียญเก๊เอามาออกนะไม่กล้าออกนะไม่เป็นไรดูเหรียญแท้นั่นแหละครับอย่าไปดูเลยของเก๊เดี๋ยวมันจะติดตา นะครับนั้นแล้วก็ นั่นแหละครับ เหรียญปี17ใครมีก็หลายๆแสนรับเช่า พระสมเด็จ ที่จะเช่าก็มี9ชั้นอย่างเงี้ยเช่า พระสมเด็จพิมพ์9ชั้นนี่อย่างนี้เช่านะครับ รับเช่านะฮะใครมีก็ส่งมานะครับแล้วก็เหรียญเจริญพรบน ขอให้มีลักษณะเป็นขี้เบ้าแบบนี้ ของปู่ทิมเจริญพรบนนี้ นะครับ เช่านะครับ แบบนี้ ผมจะเช่าเฉพาะพระแท้แต่ไม่ได้เช่าเฉพาะพระที่สนใจ เช่าพระที่แท้ไม่ได้เช่าพระที่สนใจอาเจอแล้วเหรียญปลอมปี17นี่นะครับดูหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เหมือนคนแบบ อีกแบบหนึ่งอ่ะ เอาเทียบกันดีกว่า เหรียญเก๊ก็ยังเช่านะฮะ เช่ามาดูไว้เทียบเนี่ยหน้าตานะ นี่หน้าตาเหรียญแท้จะเป็นอย่างนี้โผล่ขึ้นมาครับ เหรียญแท้หน้าตาอย่างนี้ เหรียญเก๊หน้าตาอย่างนี้คนละอย่างเลยนะ <laughs> อันนี้หน้าตาจะอีกแบบหนึ่งตาโพลงๆอย่างนี้จะเป็นแบบตาแบบหนุ่มๆหน่อย นะครับเป็นเหรียญดำรวมดำ อย่างนี้ก็มีก็หลายแสนแล้วนะ ครับ เมื่อเดือนที่แล้วก็เช่าหมดไป เช่าหมดไปเยอะเพราะว่าคนที่เขา มีพระแล้วอยากจะปล่อย เช่าบูชาทีนี้มันไม่ค่อยมีคนเช่า ปัจจุบันนี้ผมได้เรียนแล้วมันไม่ค่อยมีคนเช่าจริง พระที่เราจะคิดว่าตีเป็นมูลค่าเนี่ย ยาก มีการแต่หลอกกันว่าเช่าส่วนใหญ่จะเล่นลิเกไม่ค่อยเช่ากันจริงนะครับ ไม่เช่ากันจริง นี่ก็ หลวงพ่อมุ้ย หลวงพ่อเดิมย้อนยุค อย่างนี้ก็เช่านะ เช่าใครไม่เช่าผมเช่า ส่งรูปมาได้เลย เหรียญอาจารย์ฟั่นอย่างนี้เป็นหลักล้านนะครับ รุ่นแรก พระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โร รับเช่านะครับใครมี ใครไม่เช่ามาผมเช่าเอง นี่ก็ พระพิฆเนศหลวงปู่สวง สร้าง มารับเช่าใครไม่เช่าผมเช่าเอง แล้วก็เหรียญเสมา8รอบอย่างนี้หลายแสนนะครับ หลายแสน เมื่อเช้าเราก็ดูพระชุดเบญจภาคีกันไปแล้วหลายแสนนะเหรียญนี้เช่ามา50,000 เหรียญเงิน ลงยา3สี นี้จะแพงหน่อย เช่ามา 50,000แต่ต้องการปล่อยเป็นแสนนะ เราเช่ามาประมาณนั้นเลยต้องการปล่อยเป็นแสน ครับ เหรียญใหม่ๆเหรียญอะไรเช่าหมด เช่าดัก แม้แต่เครื่องรางอย่างเงี้ยก็เช่า พญาไม้งิ้วดำ แล้วก็ ต่อเงินต่อทอง เช่ามาคู่ละ500เช่าหลักร้อยยันหลักล้าน แล้วก็หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ก็เช่านะครับ เดี๋ยวนี้เช่ามาหลักพัน แต่ต้องการทำกำไร หลักหมื่นนะครับเป็นเหรียญ เดิมๆเลย หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ รุ่น2แถวเดียว นะครับ นี่ก็เช่านะครับ หาผมไม่เจอติดต่อผมไม่ได้ท่านก็ เข้าไปที่ Google เสิร์ชคำว่าจุกบูรพาเท่านี้เจอผมแล้ว ผมอยู่ในนั้น นะครับที่อยู่ประวัติ สถานะ อะไรเอ่ยต่างๆก็มีอยู่ใน Google มันบันทึกประวัติไว้เพราะว่าเราทำ YouTube อัปโหลด ในระบบอินเทอร์เน็ต Google อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ บันทึกชื่อเราไว้ นะครับแล้วก็ เดี๋ยวนี้ก็มีระบบ AI เข้ามา ช่วย เราเพียงเขียนหัวข้อ อย่าง ครอบคูณปี17เนี่ยอยากรู้ นี่ของเกต้องคัดออก ปี17ของเก ปิดตาไม่รู้ที่เงี้ยก็เช่า แล้วมาหาข้อมูลเอง แต่ของยิ้มแท้แล้ว ดูยังไงแท้ ดูยังไงแท้มีคำตอบ นะครับ แล้วก็ ไม่ได้พบกันนานแล้วผมก็ นานๆที ที่จะถือโอกาสได้พบท่านตอนนี้ก็มียอดการดู1คน1คนผมถือว่าผม ได้รับความสำเร็จแล้วเพราะว่าอย่างน้อยมีคนดู ทุกวันนี้ที่จะเช่าพระกันจริงๆนั้น ไม่ค่อยมีครับ เรื่องเช่าพระเรื่องอะไรกันจริงๆไม่ค่อยมี ส่วนใหญ่แล้วก็ จะขายแต่พระของตัวเอง แล้วทีนี้วงจรเนี่ยมันเป็นวงจรอุบาท นะครับเป็นวงจรอุบาท เอื้อทั้งการฟอกเงิน เอื้อทั้งมิจฉาชีพ เป็นศูนย์รวมแหล่ง มิจฉาชีพ ที่หลอกลวง นะครับ เขาเรียกว่า ทั้งประเทศ ต้มตุ๋น นะครับเป็นสมาคม จดทะเบียนถูกต้อง อย่าไปสนใจเขา ทำไงได้รับอย่างนั้น บาปส่วนบาปบุญส่วนบุญ นะครับ บอกว่าประกวดพระเครื่อง ทำไปเพื่อสมาคมอื่นและการกุศล ใช่ครับ แล้วคุณรู้ความการประกวดนั้นไม่บริสุทธิ์ โดยที่คุณ ไม่ทราบเลยว่าพระแท้เป็นไง แต่คุณก็ยังมีการตัดสิน มีการประกวด จัดเป็นที่หนึ่งที่สอง อันนี้มันก็ ถือว่าเจตนาแล้วนะครับเพราะว่า มันมีการประกวดชนะรางวัล ที่หนึ่งที่สองอะไรพวกนี้ แล้วก็การ ผมเคยส่งพระให้ทาง เซียนพันแท้ดูพระให้ เซียนพันแท้ดูพระผมก็บอกว่าเป็นพระจำลอง พระซุ้มกอผมเสียไป500เมื่อ8ปีที่แล้วปัจจุบันนั้นการดูพระ พร้อมทั้งใบ certificate ใบรับรองเนี่ย ประมาณ 1,500 เป็นอย่างน้อย แล้วก็ไอ้พวกใบพวกเนี้ย พอสมาคมพอเซียนพวกนี้มันตายไปแล้ว นะครับ เราจะเอาอะไรมาอ้างอิงเขาว่าเป็นพระแท้ เพราะความแท้ของพระต่อไปเนี่ยมันอยู่ที่องค์พระ พระไหนจะแท้หรือไม่แท้เนี่ยข้อมูล เดี๋ยวนี้มันหาไม่ยากเลยนะครับ อย่างเช่นผมเช่าพระเนี่ยบางองค์ผมไม่รู้เนี่ย ผมก็ใช้ข้อมูลทาง AI ในการ ไถ่ถามถึงประวัติวิธีการสร้างใครสร้าง อะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวนี้ เรามีระบบ AI ช่วย ในการค้นหา การสร้างประวัติทุกอย่างได้อย่างดี นะครับ ดูพระดีกว่า ดูคนพูดก็ งั้นๆแหละนะครับ มีอยู่อย่างเดียวคือไม่มีเงินเช่าอ่ะ ถ้าเป็นพระชุดเบญจภาคีอย่างที่เรามีเป็น full option เนี่ย เป็นร้อยร้อยล้านเนี่ย ผมไม่มีเงินรับเช่าถึงขนาดนั้น นะครับมีเงินหมุนเวียนเดือนหนึ่งก็ หลักแสนล้านต้นๆแต่ไม่มีถึงเยอะขนาดนั้นหรอกครับ <coughs> แล้วต่อไปเราก็จะมาพบกันไลฟ์สด บ่อยๆ ทุกๆวัน อาจจะเป็นช่วงเช้า ช่วงบ่ายช่วงเย็น ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ที่ จะไลฟ์ นะครับ เป็นจำนวนมากนะ ทำไปทำมาก็คือ ทาง YouTube เขาส่งรหัส โค้ดเป็น partner นะครับ แล้วก็ให้เรา ทำมีแต่อะไรไม่รู้ คำถามสุดท้ายก่อนจะ ลงไลฟ์ นะครับ ก็ อยากถามว่า ผู้ที่เช่านั้น อย่างผมเนี่ยจุกบูรพาใช้ชื่อจริงว่าอะไร ถ้าใครตอบผมได้นะ มีพระให้ครับ <coughs> พระมเหสวนย้อนยุค ให้หนึ่งองค์เลย นะครับ ผมใช้ชื่อจริงใน Google ชื่อว่าอะไร นอกจากจุกบูรพาแล้วก็พระบรรพบุรุษแล้วให้เวลา3 นาทีครับเขียนตอบมาในโพสต์ได้เลยครับ ส่งที่อยู่มาด้วยครับเดี๋ยวจะส่งพระให้นะครับ ข้ามันลูกทุ่ง ส่งพระไปหลายล้านนะร้านมีระดับร้านเซียนๆนะ มันไม่เช่ามันเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดเขาต้องการปล่อยของตัวเองก็ใครมีแบบนี้รับเช่า3 ล้าน5 ล้านอะไรลักษณะแบบนี้ แต่จริงๆก็ไม่เช่านะครับ ซุปเปอร์ชาร์จจังไหนเนาะ รับทราบ ปึ๊บ เป็นจังไหนหน่อย โอ้ยไม่เช่าจริง ไอ้บอยเราก็ไปมาก็ไม่เช่า เป็นหนึ่งวูดดี้อยู่แขกเปียยา สู้ศูนย์พระกระทิงลายภาคตะวันออกที่วัดกระทิงลายไม่ได้นั้นเช่ากันจริง พ่อค้าแม่ค้าเขาเช่ากัน แต่พวกที่บอกประกาศรับเช่าไม่ได้เช่าหรอก พวกนี้อาศัยเงินกู้ในการเปิดร้านน่ะ มา จะเช่าพระตัวเองจะดูพระยังไม่เป็นเลยแล้วก็จะเช่ายังไง ที่สำคัญก็คือ ไม่มีเงิน เพราะว่าเงินกู้ออกมาทำธุรกิจ เขาเรียกว่าไม่ใช่เงินเก็บเงินก้อน หรือเงินเย็นๆอย่างเงินเย็นๆซื้อเก็บไว้ในช่วงนี้ ได้เปรียบ แต่จะไปขายใครต่ออนาคต <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้ ขายไม่ได้อย่างน้อยๆไม่ขายไม่ได้เนี่ยมาขายผมนะครับ ผมรับเช่าครับเอาละครับ ผมใช้ชื่อจริงว่าชื่ออะไรนะครับ ท่านจะได้หาผมเจอนะ มีพระมาให้ก็ส่งมาเลย หลักร้อยยันหลัก ล้าน ส่งมาครับ รอคำตอบอีก3นาทีถ้าไม่มีใครตอบถูกก็ ถือว่าไม่มีใครได้รับรางวัลในวันนี้ นะครับ มีใครตอบถูกบ้างเปล่าเอ่ย เราก็สอนดูพระมา8 ปีแล้ว ลูกศิษย์ลูกหาก็เยอะแต่ทำไมไม่มีใครตอบวันนี้ดูไลฟ์วันนี้น้อยคนก็ไม่รู้ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวก็จะเจอกันอีก โอ้โห ทาให้เป็ก มาโดนปากแสบชิบเป่งเลยทีนี้ เอารอคำตอบอีก3 นาที กาแฟก่อนแล้วกัน กาแฟกินถึง3เวลา ไปกินยังไงก็หลับ บ่ฮู้เป็นจังได มันชื่นใจ วันนั้นมี ปักตะกร้า ถ้าไม่มีใครตอบผมก็จะรออย่างนี้นะครับ สดชื่นกาแฟ รอบเช้ารอบบ่ายแล้วก็รอบเย็น ยังไม่มีใครตอบเลย หรืออะไรมา หากุญแจเขาไม่เจอ เจอมอไซค์
เป็นกระเป๋าฟาร์มในกระเป๋าไอ้นี่หรือเปล่า
นอนเพิ่งตื่น
แต่กระเป๋ากางเกงที่ ไปเมื่อคืนเนี้ย ไป
เดี๋ยวนะครับ
เป็นไร